ดีค่ะเฮียแซม ทำอะไรกินครับวันนี้
ผัดเผ็ดกบครับ
ผัดเผ็ดกบอะไรเฮ็ดหยังนั่นครับ
ทันทีครับ
หั่นบักพริกเอาใส่เบิ่งวัตถุดิบดูมีหยังแหน่วัตถุดิบ วัตถุดิบ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ครับ
เอาเฮาบักพริกเฮาบ่ตำใส่ติ
ตาม
บักแข้งพี่น้องบักแข้งอันนี้ขิงขิงแม่นบ่ขิง แล้วก็นี่แนวแซ่บ
พริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อนอันนี้ก็พริกหวานซื่อๆดอกเฮียบอกเดี๋ยวจะตำพริกใส่นะคะ
ทอดกบครับ
อ่ะขั้นตอนแรกบ่นี่คือเฮาทอดให้มันแบบ
กรอบๆจังน้อยห้ามห้าม
เอาอย่าเอาอันนั้นคักเด้อ แบบว่าเฮา อันนี้สับกบลอกหนังแล้วแม่นบ่เฮีย
ครับ
ลอกหนังแล้วก็สับมาให้แบบปลาโลโคเคกจักหน่อยเนาะปลาโลโคเคกบ้านเฮาก็ตอนใหญ่ตอนน้อยผสมกันล่ะพี่น้องนี่เฮาก็ทอดสีห้ามๆแหน่จักหน่อยนี่ วันนี้เฮียนำเสนอเมนูกบผัดเผ็ด
กบก็ยิงขากเลยเท่า
ว่างได้ก่อน
ยิงขากก็เห็นหมด
แม่นบ่ <laughs> อันดับแรก พริกนี่คือเฮาตำเลยพี่น้องตำพริกใส่กระเทียมซื่อๆบ่ พริกใส่กระเทียมซื่อๆคั่วให้มันหอมๆให้บ้านข้างๆเพิ่นหอมพร้อม คั่วให้แตกกลิ่นแตกหอมๆ กระทะบ้านๆเด้อพี่น้องกระทะบ้านๆเฮ็ดแบบนี้แหละโอ้หอมแล้วหอมแล้ว หอมไป ต่อไปเอาหยังใส่อะไรใส่คะ
ซอสหอยครับนิดนึง
ซอสหอยนิดนึง
ขาดไม่ได้คือผงขาว ชั่วไป
<laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย มี มันต้องสูตรนี้เลยบ่
แล้ว
มันเป็นจังแซ่บ
น้ำตาลที่ดอกน้ำตาลเลย
จังแซ่บบ่
น้ำตาล
น้ำตาล มักหวานก็ใส่หวานบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ รสดีจักหน่อย นี่แหละ คั่วบ้านๆกบนี่เฮาไอ้อ่ะคั่วให้มันหอมๆนี่เด้อพี่น้องกบนะทอดไว้แล้วเฮียเราทอดไว้แล้ว ส่วนตัวนะคะก็คือแบบ บ่มักกันแห้งปานใดเนาะเฮียเนาะมันบ่เข้าพริกเข้าน้ำเนาะ <coughs> คันบ่ไอแสดงว่าบ่แม่นผัด พริกแกงนะคะใส่พริกแกงลงไป กินได้บ่น้อบาดนี้
ยา รัศจรรย์
อาจารย์ทางกินติ เป็นไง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 คะ
โอ้สุดยอดเลยจอร์จ
<laughs> สุดยอดนะ
อัศจรรย์
อัศจรรย์อ้าวใส่กบลงไปนะคะ ลงไปผัดให้มันเข้ากันแล้วพี่น้องเอ้ย ดูหน้าตาดูหน้าตาเป็นไงคะเป็นไงคะ เขาทาปะเขาทาปันเฮียสิ ถ้าโทรศัพท์มี 5G อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะควงเบิ้งควงเบิ้งนี่กัน ชำนาญคือชำนาญการคักแท้ ใส่เครื่องลงไปด้วยพี่น้องเครื่องที่ เตรียมไว้แหละจ้ะบักแข้งบักยั่งก็ใส่ไปพริกหอกพริกไทยอ่อนใส่น้ำนิดนึง นะคะ อันนี้ก็ผัดให้มันเข้ากัน คนให้เข้ากัน ค่ะผัดไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันให้ผัก ต่างๆมันยุบลงพุ่นละจักหน่อยเพราะว่าเฮาปรุงเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เพราะบ่ต้องเอาแห้งคักเด้อ ไม่ต้องเอาแห้งมากนะคะมันจะได้ซดน้ำกินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวมันก็แซ่บจ่ำลงไปนะคะ ว่าในพ่อบอกยังไม่ได้ที่ใช่ไหม ครัวเฮียแซม
ลำเพลิน
ลำเพลิน <laughs> จืบ เป็นไงคะเป็นไงคะ เป็นไงฝีมือเจ้าของอะไรเฮีย อ่ะ กัน
ผู้บันไดวะ
บ่ปานใดบ่บ่ทันได้ถึง10นิ้วบ่ อันนี้คือแนวมันขาดว่าเถอะ โอ้ใส่น้ำตาลไปจักหน่อย พี่น้อง
สุดท้ายท้ายสุด
สุดท้ายและท้ายสุดกะเพราแดงนะคะกะเพราแดงพี่น้องกะเพราแดงนะคะ หอม คนไทยกลืนน้ำลายพี่น้องเอ้ย ชิม ชิมเบิงชิมเบิง เป็นไง โอ้ยน้ำลายแตก ผัดเผ็ดกบนะคะอ่ะใส่ลงไป ตาพี่น้องควนหุยหุย อ่ะเนี่ย ตืด เสร็จแล้วผัดเผ็ดกบ ของผม ปืดพี่น้องไปเข้าไปจัดการกันเลยค่ะจบจบจับจับนะคะเมนูง่ายๆนะคะวันนี้นำเสนอเมนูผัดเผ็ดกบสูตรเฮียแซมนะคะ